ก็กล่าวว่าคงมาก็คงไม่ได้ตกแรงอะไรอะฮะไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ไง มันไม่มีแนวโน้มว่าจะมานะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ผมพลาด เมื่อวานนี้พอดีออกไปซื้อของข้างนอกครับ แป๊บเดียวอ่ะพายุมา จบเลย นี่ครับ มันไม่มีแนวโน้มว่าจะมานะ ก็ ถ้าผมกางอยู่ข้างบนก็ไม่เป็นไรหรอกทีนี้ผมจะเอา ตรงนี้ไง ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ไง ก็ดีว่า เจ้าของร้านที่นี่เขาช่วยเก็บให้ได้บางส่วนนะครับ มาดูว่ามันเหลืออะไรให้ผมบ้าง นี่ มาใสเลยมึง มาใสเลย ไอ้ จมถล่มทับ นะครับ มันเป็นอุทาหรณ์น่ะ อย่าทิ้งฐานไว้นาน มัน พอดีผมออกไปสักประมาณ5 กิโลนะเห็นมันตั้งเขามาก็เลยโทรบอกทางนี้ให้เก็บของให้หน่อย สำคัญนี่คือเบงเบงนี่กู้ไม่ได้นี่ กล่องหนึ่งนี่ ก็ไม่มีอะไรมากก็เหลือเต็นท์นี่แหละไม่รู้จะเอาวิธีเอาขึ้นยังไงอยู่เดี๋ยวดูก่อน แนวโน้มจะเป็นยังไง ครับ เมื่อวานพายุมันมา อยู่พักหนึ่ง แล้วพอดีผม ออกไปซื้อของข้างนอกใช่ไหม ขับไปสัก5 กิโล ขับไปสัก5 กิโลก็เห็นว่ามันมาเมฆมาอยู่ก้อนหนึ่งก็เลยโทรบอกที่นี่ว่าให้เก็บ โทรศัพท์กับ หัวชาร์จให้หน่อย เพราะว่าผมชาร์จทิ้งไว้แล้วก็ กล่าวว่าคงมาก็คงไม่ได้ตกแรงอะไรอะฮะ มาอยู่ก้อนหนึ่ง ปรากฏว่า เต็มเต็มเลย นี่แหละสภาพ จบสิ้นในเสือร้ายไทยกิด onetrigris เสือน้อย ยังไม่รู้ว่า ยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน